สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า KRUNGSRI Exclusive ทุกท่านนะคะ ดิฉันแอนวลัญชยาพัฒนันทศิริค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ KRUNGSRI Exclusive Health Talk ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะ จากแพทย์หญิงอรพินภูมิสุวรรณหรือว่าคุณหมอแพทย์นั่นเองนะคะ ท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic และผู้อำนวยการคลินิกผิวพรรณความงาม และสุขภาพสตรี บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในหัวข้อเคล็ดไม่ลับสู่สุขภาพดีและยั่งยืน วันนี้คุณหมอนั่งอยู่ข้างๆแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอน
คุณหมอคะ โอ้โห สวยมาก แสดงว่าความชะลอวัยของคุณหมอนี่ดีมากๆแน่เลย อย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วแอนเคยทราบประวัติคุณหมอมานะคะ แต่อยากทราบเพิ่มเติมว่าในเรื่องของแวดวงศาสตร์แห่งการชะลอวัย คุณหมอเข้าสู่แวดวงนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะก็จริงๆเนี่ยหมอก็เป็นหมอผิวหนังมาก่อนนะคะแล้วก็เวลาที่เราดูแลคนไข้เนี่ยเราพบว่าเอ่อบางคนเนี่ยที่หมอดูแลเนี่ยเอ่อได้ผลดีมากในขณะที่บางคนเนี่ยเราก็ทำให้เขาเต็มที่แต่เขาเนี่ยกลับได้ผลเนี่ยค่อนข้างน้อยหมอก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างจากภายในหมอรู้สึกคนที่ที่ที่ทำแล้วได้ผลดีเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาจะมีสุขภาพข้างในที่ดีหมอก็เลยเอ่อเข้าไปศึกษาศาสตร์ของ anti aging แล้วก็พบว่าเราจะดีกว่าไหมถ้าเราทำให้ทุกคนเนี่ยสวยตั้งแต่ภายในออกมาถึงภายนอกแล้วก็ทำภายนอกด้วยดีกว่าที่เราเนี่ยจะทำจากภายนอกเข้ามาอย่างออกมาเข้ามาอย่างเดียวนะคะ
อืม จริงๆแล้วคำนี้เอ่อหลังๆนี้ได้ยินอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วคำว่าศาสตร์แห่งการชะลอวัยจริงๆคือยังไงล่ะคะคุณหมอ
ศาสตร์แห่งการชะลอวัยเนี่ยก็คือศาสตร์ของการดูแลสุขภาพคือการป้องกันโรคก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยทุกท่านคงทราบดีนะคะว่าค่าใช้จ่ายทางการแพทย์เนี่ยสูงมาก เราคงไม่รอให้เป็นโรคแล้วค่อยมาตามรักษาเพราะเราพบว่าถ้าเราให้เป็นโรคแล้วค่อยมาตามรักษาเนี่ยหนึ่งค่าใช้จ่ายทางการแพทย์สูงมากอันที่สองเนี่ยรักษาแล้วซ่อมแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยจะกลับมาได้ดีดังเดิมหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ย วิธีการที่ดีเนี่ยก็คือ หมอถึงอยากให้พวกเราเนี่ยดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ
อือฮึ
ถามว่า อย่างสไลด์ที่หมอจะโชว์ให้ดูเนี่ยถามว่าเราเนี่ยจะดูแลป้องกันโรคของเราเนี่ยตั้งแต่วันนี้หรือว่าจะรอเนี่ยให้สายเกินไป แล้วก็ถ้ามาดูวิวัฒนาการของมนุษย์ กับของสิ่งประดิษฐ์นะคะเราจะเห็นว่าในปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยตัวผอมนิดเดียว พอปี สองพันแปด
อืม
เนี่ยนะคะคนคนเดิมเนี่ยเราตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยสองสามเท่าในขณะที่ทีวีเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยเครื่องใหญ่มากจอใหญ่มากภาพก็เห็นไม่ค่อยชัด พอมาปี สองพันแปด เนี่ยทีวีเนี่ยเป็นจอแบนลงภาพเห็นชัดเจนขึ้นดังนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองกับไม่ดูแลตัวเองเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมอืมเห็นภาพชัดเลยค่ะคุณหมอเห็นแบบนี้แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจทีนี้แล้วเราเองเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันมีปัจจัยที่ส่งผลให้เราแก่ลงหรือว่ามีริ้วรอยมากขึ้นดูแก่กว่าวัยอย่างเงี้ยค่ะปัจจัยมีอะไรบ้างล่ะคะ
จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องความแก่เนี่ยหมอเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินคำคำนี้มาแน่นอน
อือฮึ
ยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยยิ่งได้ยินบ่อยขึ้นด้วยนะคะคำก็แก่สองคำก็แก่เพราะเนี่ยถามว่าจริงๆเนี่ยคำว่าแก่เนี่ยคืออะไรทุกคนเคยสงสัยไหมคะถามว่าแค่หน้ามีริ้วรอยเอ่อผิวไม่ยกกระชับผิวหย่อนคล้อยอันนี้เรียกว่าแก่ไหม อ่าบางท่านอาจจะอืมก็น่าจะใช่บางท่านก็อืมไม่แน่ใจเพราะเนี่ยถามว่าจริงๆเนี่ยคำว่าแก่เนี่ยก็คือกระบวนการของร่างกายที่เสื่อมลงถดถอยลงเขาเนี่ยเสื่อมแล้วก็ถดถอยลงเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ใช่แค่ผิวอย่างเดียวเอ่อเวลาที่แก่เนี่ยเราจะมีผมที่บางลง
อืม
อาจจะมีผมหงอก เอ่อตามองเห็นไม่ชัด หูได้ยินไม่ค่อยดีหน้ามีริ้วรอยไม่หย่อนคล้อยอ่ะหน้ามีริ้วรอยหน้าหย่อนคล้อยเอ่อ หัวใจปอดตับทำงานแย่ลงการย่อยระบบย่อยอาหารเนี่ยแย่ลงน้ำย่อยเนี่ยไม่ย่อยอาหารดีเหมือนเมื่อก่อนกินนิดกินหน่อยก็ท้องอืด ฟันกระดูกกล้ามเนื้อทุกอย่างเนี่ยเราเสื่อมถอยลงเราทำงานแย่ลงแล้วเนี่ยเห็นภาพไหมคะว่าความแก่เนี่ยเขาไม่ได้เกิดที่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเขาคือกระบวนการของการเสื่อมเนี่ยทั้งร่างกายเราพบว่าปัจจัยเนี่ยที่มีผลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความแก่เนี่ยก็จะมีสาม
อืม
สามเรื่องใหญ่ๆอันดับแรกก็คือพันธุกรรม อย่างที่ทุกคนก็จะเห็นนะคะบางบ้านเนี่ย หน้าเด็กมากนะบ้านเขาไม่แก่เลยนะคะอันนี้ก็คือความโชคดีของพันธุกรรมที่เขาได้มาปัจจัยที่สองก็คือพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันแล้วเพราะว่าทั้งการกินการนอนการออกกำลังกายเหล่านี้เนี่ยมีผลกับการดูแลป้องกันร่างกายทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม
อันที่สามก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าสมมุติเราไปโดน นิวเคลียร์ไปโดนกัมมันตภาพรังสีสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย เสื่อมโทรมอาจจะทำให้เซลล์เซลล์ร่างกายเนี่ยตายหรืออาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดมะเร็ง นะคะเพราะเนี่ยสามสิ่งนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญค่ะ
อืมทีนี้เรามีวิธีการชะลอวัยยังไงได้บ้างไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วที่ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic มีบริการตรวจในเรื่องของการชะลอวัยยังไงไหมคะ
ค่ะก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้หมอเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าแก่เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่อวัยวะอวัยวะเดียว ร่างกายเนี่ยเราเสื่อมถอยไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยถามว่าหลายท่านเนี่ยจะจะ จะจะติดกับคำว่าโรค เวลาที่สมมุติเนี่ยหมอถึงอยากอธิบายนิดนึง เช่นสมมุติเวลาที่เราเป็นโรคอะค่ะ คุณหมอเนี่ยก็จะซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็จะคิดว่าเราเนี่ยมีน่าจะน่าจะมีโรคอะไรที่สงสัย คุณหมอก็จะเจาะเลือด จะจะจะตรวจในสิ่งที่คุณหมอท่านสงสัย แต่ถามว่าในทาง anti aging ในการดูแลในเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยเราพบว่า มันคือการเสื่อมทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยในศาสตร์ของของของเวชชะลอวัยเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องตรวจร่างกายทุกๆระบบ เพื่อให้รู้ว่ามันมีระบบไหนเนี่ยที่จำเป็นเร่งด่วนที่ต้องรีบแก้ไข ระบบไหนเนี่ยที่มีปัญหา ระบบไหนที่เขายังดีอยู่เนี่ยเราก็ไม่อยากยุ่งกับเขา ถามว่าศาสตร์ของชะลอวัยเนี่ยเราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในภาวะสมดุล คำว่าสมดุลเนี่ยพูดง่ายนะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยยากพอสมควร เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เนี่ยระบบฮอร์โมนในร่างกายเราสมดุลหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องตรวจเลือดตรวจแลบที่จะมาช่วยเรา เพื่อเราจะได้ดูคนคนนี้เนี่ย ชะลอวัยเนี่ยเราจะดูคนไข้เป็นองค์รวม เราจะไม่คิดว่า นี่คือสมอง นี่คือหัวใจ นี่คือปอด เราจะมองว่าคนคนนี้เนี่ยคือคือคือร่างกายคือองค์รวม ทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกัน จะต้องทำร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพดีสุด ดังนั้นเวลาเราแก้เนี่ยเราจะไม่ได้คิดว่าเราจะแก้แค่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง เราจะแก้ทั้งระบบของร่างกาย ดังนั้นเนี่ยระบบที่จำเป็นเนี่ย ในศาสตร์ของชะลอวัยเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือฮอร์โมน ฮอร์โมนเนี่ยเราก็จะมีการตรวจ พวกฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ มีการตรวจพวก growth hormone ฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเผาผลาญ growth hormone ก็คือฮอร์โมนที่เอาไว้ซ่อมแซมตัวเอง เอาไว้ทำให้เราเด็กนะคะ เราจะมีการตรวจตัวคอร์ติซอล พวกฮอร์โมนเครียด มีการตรวจฮอร์โมนเพศ ในผู้ชายเนี่ยก็คือฮอร์โมนเพศของผู้ชายก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนเพศหญิงก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน เราตรวจเพื่อดูว่าในร่างกายตอนนี้เนี่ยของคนไข้เนี่ยเป็นยังไง เพื่อแล้วเราจะได้เอามาวางแผนในการรักษาคนไข้ได้ถูกนะคะ แล้วก็อีกระบบหนึ่งเนี่ยที่สำคัญก็คือการตรวจพวกระดับวิตามิน หมอเชื่อเลยค่ะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยคนเนี่ยนิยมรับประทานวิตามิน คนเนี่ยอยากดูแลสุขภาพ คนเนี่ยนิยมรับประทานวิตามินเนี่ยอาหารเสริมเนี่ย มากมายเลยนะคะ แต่ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าวิตามินกระปุกที่เราซื้อเนี่ยมันได้ประโยชน์กับร่างกายเราจริงๆ ในเมื่อเรามี การรับประทานอาหารที่แตกต่างกัน กิจวัตรประจำวันก็แตกต่างกัน วิตามินในตัวเราเนี่ยจะเท่ากับเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ยังไง แล้วเรากินกระปุกนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์กับเราจริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในในศาสตร์ของของของเราเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ตรวจทำการตรวจวิตามิน เพื่อดูว่า วิตามินแต่ละตัวเนี่ยระดับเขาเป็นยังไง เหมือนที่หมอกล่าวแต่ต้นนะคะว่าของของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราอยากได้ทุกอย่างสมดุล น้อยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมันทำงานไม่ได้ มันน้อยเกินไป ในขณะที่วิตามินเนี่ยถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายกับร่างกาย เราถึงอยากได้ระดับที่กำลังพอดี ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะ การตรวจระดับวิตามินเนี่ยนอกจากจะบอกได้ว่าเรามีน้อยหรือเรามีเยอะเนี่ยยังบอกได้ด้วยว่ามันน้อยเนี่ยมันน้อยเท่าไหร่ เวลาที่เราจะเติมเนี่ยเวลาที่เราจะรับประทานเข้าไปเนี่ยเราควรจะต้องเติมเท่าไหร่ นะคะ และอย่างบางคนเนี่ยเเขาก็ไม่ได้ไม่อาจจะไม่ได้ชอบทานวิตามินมาก การทำบอกเพราะว่าการการตรวจเนี่ยบางครั้งเนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยกลับไปกินอาหารธรรมชาติที่มีวิตามินชนิดนั้นๆเนี่ยอยู่มากขึ้นนะคะทำให้เขาเหมือนช่วยในการปรับพฤติกรรมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเราปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตรวจการทำงานของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตก็คือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ เอ็น เค cell เอ็น เค cell เนี่ยเป็นเม็ดเลือดขาวที่เอาไว้ฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะเราสามารถดูการทำงานของเขาได้แล้วเพราะว่าคนที่ เอ็น เค cell ต่ำแย่ลงเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ย มีโอกาสเกิดมะเร็งเนี่ยได้เยอะขึ้นจริงๆเนี่ยเซลล์เราทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยเรามีโอกาสที่จะกลายพันธุ์มีโอกาสที่จะเกิดเซลล์มะเร็งได้ตลอดเวลาแต่เรามีเจ้าเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยค่ะที่คอยวิ่งดูแลร่างกายเราอยู่แล้วก็ดูว่าร่างกายเราเนี่ยมีเซลล์ไหนที่กลายพันธุ์ที่เริ่มมีปัญหาเจ้าเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยก็จะรีบไปจัดการนะคะ แล้วก็ในเราสามารถดูตัวตัวเหมือนตัว DEXA scan whole body เราสามารถดูเปอร์เซ็นต์ body fat ในร่างกายถามว่าหลายๆคนเลยค่ะถ้าลองไปดูนักกีฬานะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ เนี่ยคือคือสัดส่วนระหว่างส่วนสูงกับน้ำหนัก นักกีฬาที่กล้ามเนื้อใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆเนี่ยถ้าไปทำ บี เอ็ม ไอ เนี่ยเราจะพบว่าพวกนี้ บี เอ็ม ไอ สูงมากซึ่งถามว่าเราเรียกนักกีฬาที่กล้ามใหญ่ๆพวกนี้ว่าอ้วนไหมคะ ไม่นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้แฟตเยอะแล้วก็กล้ามเนื้อที่ทำให้เขาน้ำหนักเยอะเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวปัญหาถามว่าตัวปัญหาที่ที่เราอยากจะจัดการดูแลเนี่ยจริงๆก็คือเจ้าไขมันดังนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยเราถึงอยาก ดูปัญหาให้ชัดเจนว่าตกลงเนี่ยที่คนไข้ตัวใหญ่เนี่ยสรุปเขาเป็นกล้ามเนื้อหรือว่าเขาเป็นแฟต นะคะเราจะได้รักษาได้อย่างถูกจุด ค่ะแล้วก็เราสามารถตรวจ food sensitivity ดูว่าร่างกายเราเนี่ยมีปฏิกิริยามีแอนติบอดีต่ออาหารบางชนิดอะไรบ้างนะคะเพื่อเราจะได้ ดูเรื่องเรื่องการรับประทานได้อย่างอาหารได้อย่างถูกต้องนะคะเราสามารถตรวจพวกโลหะหนักในร่างกายได้แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเรายังสามารถตรวจเทโลเมียร์เทโลเมียร์เนี่ยก็คือเอ่อ คือคือปลายของโครโมโซม เราพบว่าปลายของโครโมโซมเนี่ยเวลาที่เซลล์เนี่ยแบ่งตัวในแต่ละครั้งเนี่ยปลายโครโมโซมเนี่ยจะค่อยๆหดลงสั้นลงสั้นลง เราทุกคนเนี่ยมีอายุวันเกิด เรารู้ว่าวันเกิดเราวันไหน ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ แต่ถามว่าเราเนี่ยจะรู้อายุเซลล์ของเราเนี่ยได้จากเทโลเมียร์ เราพบว่าคนที่เทโลเมียร์สั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยเราพบว่าเซลล์นั้นเนี่ยอายุสั้นแล้ว อีกไม่กี่ปีเนี่ยเซลล์เซลล์นั้นเนี่ยจะต้องเสื่อมจะต้องตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็จะเอาไว้ดูแลคนไข้ได้นะคะ ว่าตอนนี้อายุจริงเนี่ยสมมติ หกสิบ อายุเทโลเมียร์เนี่ยอาจจะ แปดสิบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะสามารถดูได้ว่าเราเนี่ยจะต้องรีบด่วน มีอะไรที่ต้องรีบจัดการ มีอะไรที่ต้องทำให้คนไข้เคสนี้เนี่ยทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังสามารถตรวจพันธุกรรมนะคะ พันธุกรรมเนี่ยเราจะสามารถดูได้ว่าร่างกายเราแต่ละคนเนี่ยจริงๆพวกเรารู้แหละค่ะว่าเราเกิดมาเนี่ยไปเทียบกับเพื่อนก็ได้ที่อายุเดียวกัน เพื่อนบางคนเนี่ยกินเยอะกว่าเราอีก นะกินยังไงก็ไม่อ้วน ในขณะที่คนไข้เนี่ยจะชอบบอกหมอว่าหมอเขาไม่ได้กินจริงๆนะเขาแค่ดมอะไรเงี้ย มันอ้วนได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเพราะเขาแทบไม่ได้ทานอะไรเลย แล้วเพราะเครื่องในเราต่างกันนะคะ อย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถตรวจพันธุกรรมของเราได้ ว่าเราเนี่ย มีมีระบบย่อยไขมัน ระบบย่อยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ genetic เนี่ยสามารถดู โรคบางอย่างได้นะคะ ว่าเราเนี่ยได้มรดกได้พันธุกรรมอะไรจากจาก ที่ที่คุณพ่อคุณแม่จากบรรพบุรุษให้เรามา เราสามารถดูมะเร็งบางชนิดได้ เราพบว่าถ้ามีการกลายพันธุ์ของจีนบางตำแหน่งเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยจะเกิด โรคมะเร็งบางอย่างเนี่ยอย่างมากขึ้นอย่างมากนะคะ เราจะต้องเฝ้าคนคนนั้นเนี่ยเคสนั้นเนี่ยอย่างดี นะคะ
ค่ะก็ฟังเพลินมากเลยค่ะคุณหมอ <laughs> รู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองอย่างเร่งด่วนคือจริงๆอันฟังแล้วก็รู้สึกนะว่า เราควรจะดูแลตัวเองมากๆเพื่อปรับสมดุลอย่างที่คุณหมอบอกอะนะคะทีนี้ ไม่ใช่แค่อันคนเดียวที่สนใจแน่ๆคุณผู้ชมทุกคนก็น่าจะสนใจเช่นเดียวกันอยากจะเข้ามาพูดคุยปรึกษาคุณหมอแบบนี้มาที่ไหนได้บ้างหรือว่าคุณหมอดูแลที่ไหนอยู่บ้างแนะนำเรานิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ของหมอนะคะ เราจะอยู่ที่ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic จะอยู่ตรงถนนวิทยุ ตรงปาร์คในเลิศนะคะ เราก็จะมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ชำนาญในแต่ละด้าน เพราะเหมือนที่ที่หมอได้ได้ได้บอกคุณแอนเมื่อกี้นะคะ ว่าความแก่เนี่ยไม่ได้เกิดที่อวัยวะใดอวัยวะเดียว ดังนั้นเนี่ยถามว่าการที่จะดูแลคนคนหนึ่งเนี่ยที่ เราต้องสู้กับความเสื่อมของร่างกายบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องดูแต่ละแต่ละอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยที่ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic เนี่ยของเราเนี่ยมีคลินิกเนี่ยทั้งหมด เก้า เก้า คลินิกนะคะ คลินิกแรกก็จะเป็นคลินิกฟื้นฟูสุขภาพชะลอวัย อันดับที่สองที่สองของเราเนี่ยก็คือจะเป็นคลินิกเนี่ยดูแลเรื่องกล้ามเนื้อ
อืม
ดูแลเรื่องกระดูกนะคะ อันที่สามก็จะเป็นคลินิกเนี่ยสุขภาพสมองเกี่ยวกับเรื่องความจำคลินิกที่สามก็จะเป็นเป็น Royal Life Wellness Clinic อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ แล้วก็จะเป็นคลินิก สุขภาพหัวใจ คลินิกเนี่ยสุขภาพทางเดินอาหาร คลินิกฟัน แล้วก็จะมีคลินิกมีบุตรยาก แล้วก็คลินิกสุขภาพสตรี แล้วก็เป็น part สุดท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่หมอดูแลก็คือคลินิกผิวพรรณความงาม แล้วก็สุขภาพเส้นผม นะคะ
อืม
แล้วก็ของเราเนี่ยความภาคภูมิใจของเราเนี่ย เอ่อ เราได้รับรางวัลจาก Global Health and Travel Award นะคะ ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ เนี่ยเราเป็นที่ที่สามารถดูแลสุขภาพแล้วก็ wellness เนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยในเอเชียแปซิฟิก แล้วก็ที่ดีที่สุดเนี่ยของประเทศไทยในปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ ดูแลเรื่อง anti-aging service ที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกในปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็เป็นคลินิกเนี่ยที่ ดูเรื่องฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยที่สุดของเอเชียแปซิฟิกในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยที่ล่าสุดที่เราได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอันก็คือคลินิกฟันนะคะ
อืมโอเคค่ะก็น่าสนใจทุกคลินิกเลยแยกตัวไม่ถูกแล้วค่ะว่าจะไปคลินิกไหน <laughs> ก็เอาเป็นว่าแอนเชื่อนะคะว่าทุกท่านเนี่ยอยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีอายุยืนยาวนะคะทีนี้อยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับหมอนะคะ หมออยากฝากทุกท่านไว้สำหรับหมอเนี่ยบอกว่าสุขภาพเนี่ยคือ เอ่อสิ่งที่เป็นสมบัติที่มีค่ามากที่สุด ถ้าเรามีสุขภาพเนี่ยเราจะมีทุกอย่าง เราสามารถเอาสุขภาพที่ดีที่แข็งแรง เอาสมองที่ดีของเราเนี่ยไปทำงาน ไปคิดโปรเจกต์ ไปหาเงิน ไปทำอะไรได้หมดเลย เราสามารถเอาสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยค่ะ อยู่กับลูกหลานได้อย่างมีความสุขไม่ว่าจะรวยแค่ไหนก็ตาม ทุกคนเนี่ยไม่อยากนั่งรถเข็น ไม่อยากมีคนเข็นรถ เราอยากเดินด้วยสองขาของเราเอง เราอยากรับประทานอาหารเอง กินอะไรก็อร่อย ขับถ่ายดี ย่อยดี เราอยากใช้ช่วงเวลาเนี่ยที่ที่มีค่าของเราเนี่ยอยู่กับคนที่เรารัก เดินทางไปเที่ยว ไม่ใช่ใช้สองปีสุดท้ายเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาล ดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนมีสุขภาพหมอถึงบอกว่าถ้าเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราจะมีทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยเราอาจจะต้องเอาเงินที่เราหามาทั้งชีวิตเนี่ยมาใช้กับการดูแลสุขภาพของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอถึงฝากไว้ว่า ทุกท่านเนี่ยเริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้นะคะก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ
ค่ะก็ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอแพทย์หรือว่าแพทย์หญิงอรพินภูมิสุวรรณเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะคุณแอน
วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยนะคะในเรื่องของเคล็ดไม่ลับเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังฟังเราอยู่นะคะก่อนจากกันวันนี้แอนมีความพิเศษมาแนะนำค่ะสำหรับลูกค้า KrungsriExclusive นะคะที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะเพียงแค่แจ้งโค้ดกับเราค่ะโค้ดของเราคือ เค เอส อี บี ดับเบิลยู ซี อีกรอบนะคะโค้ดของเราคือ เค เอส อี บี ดับเบิลยู ซี ซึ่งขึ้นอยู่หน้าจอด้วยนะคะสามารถนำโค้ดนี้รับส่วนลดแพ็กเกจการตรวจเช็คระดับวิตามินและแร่ธาตุ Micronutrients มากถึง สิบแปด รายการเลยล่ะค่ะราคาปกติเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจแล้วชำระผ่านบัตรเครดิต KrungsriExclusive Signature ลดไปเลยค่ะเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้นเน้นย้ำเลยว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ดิฉันแอนวรัญชยาพัฒนันทศิริพร้อมทั้งคุณหมอแพทย์นะคะขอลาทุกคนไปก่อนอยากให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ